ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวแลนออนไลน์ด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ VRG เซิร์ฟ อี พี เจ็ด นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเรียน skill อาชีพนักดาบนะครับ เป็นสาย sprint ผสมสาย Dex นะครับ เนื่องจากว่าสาย Pow จะไม่สามารถเรียนผสมกับสายอื่นได้นะครับ เพราะว่าต้องใช้ดาบใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่เล่นสาย Pow เนี่ย สามารถเรียน skill ได้ทุก skill เลยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นสายอาชีพที่เอาไว้สำหรับฟาร์มอย่างเดียวนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วเพื่อนๆไปรับชมคลิปนี้กันได้เลยครับ ก็ต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่าอาชีพนักดาบเนี่ยจะไม่สามารถฝังอาวุธได้เหมือนกับอาชีพนักธนูหรือว่าอาชีพนักหมัดนะครับ เนื่องจากว่าอาชีพดาบเนี่ยจะมีข้อจำกัดในการใส่อาวุธครับ เพราะว่าสายพาวเนี่ยจะเป็นดาบใหญ่นะครับ ก็คือเพื่อนๆที่เล่นสายพาวเนี่ยก็เรียนได้ทุก skill เลย แล้วก็เลือกได้เลยว่าจะใช้ skill ไหนในการฟาร์มนะครับ เพราะว่าไม่สามารถเรียนผสมสายได้นะครับผม ส่วนวันนี้ผมจะมาสอนเรียน skill สาย sprint ผสมกับสาย Dex นะครับ เป็นสายที่เรียกว่าเน้นลงกิจกรรมนะครับ ก็สามารถเอาไปฟาร์มได้นะครับ ขึ้นอยู่กับไอเทมของเพื่อนๆนะครับ ยิ่งความแรงตรงนี้เยอะเท่าไหร่ก็สามารถตีมอนแรงได้เหมือนกันนะครับผม ไม่แพ้สายพาวครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับเด็กใหม่หรือเพื่อนๆที่จะชวนเพื่อนมาเล่นนะครับผม ตอนนี้ จี เอ็ม เราใจป้ำนะครับ ไอเทมเด็กใหม่เนี่ย แจกดีมากเลยนะครับ ชุดคนขาวบวกสิบสามนะครับ แล้วก็อาวุธบวกสิบสาม สามวันนะครับผม ถ้าเพื่อนๆเวลตันนะครับ สองร้อยห้าสิบ ก็จะได้ประดับ max สามวันนะครับ เอาไว้สำหรับทำตัวนะครับ เรียน skill บอกได้เลยว่าดีมากนะครับผม ก่อนที่เราจะไปเรียน skill นะครับ ก็จะมี item เพิ่ม status นะครับ ที่เราต้องเตรียม เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้นะครับ มีขายใน item shop นะครับผม เพื่อนๆคนไหนที่อยากโกงค่า status เยอะๆนะครับ หรือว่าตรง point ตรงนี้นะครับ เอ่อ หลังจากที่เรียน skill เสร็จแล้วเนี่ย อยากให้เหลือเยอะๆเนี่ย ให้เพื่อนๆไปซื้อ item เพิ่ม status ใน item shop มาใช้นะครับผม ก็จะมีเอ่อ มีแหวน มีทับแหวนนะครับ ซื้อมาแต่ของสาย sprint ก็ได้ครับ สองอันนะครับ แล้วก็ทับสร้อยนะครับ ทับสร้อยจะเพิ่ม status sprint กับ Pow อย่างละสิบหน่วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็จะเป็นเอ่อ กล่องประดับ max เด็กใหม่นะครับ ถ้าเพื่อนๆเวลสองร้อยห้าสิบคือเวลตันแล้วเนี่ยสามารถเปิดได้นะครับ แต่ว่าผมยังไม่ตันนะครับ ผมก็ยังไม่ไม่ได้ใช้โกงตรงนี้นะครับ แต่แนะนำเพื่อนๆนะครับไปเวลให้ตันก่อนเราค่อยมาเรียน skill นะครับ เราจะสามารถโกงค่า status อะได้เยอะ เพื่อที่จะเหลือค่า status ตรงเนี้ย เอามาลงเลือด หรือว่าเอามาลง DEX เพื่อให้ตัวละครเราถึกขึ้นก็ได้นะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนเรียน skill ไว้ก่อน ก่อนที่เราจะไปเรียน skill นะครับ เรามาลง status กันก่อนนะครับ สำหรับผู้เล่นเก่านะครับ ให้ลง status Sprint นะครับ นอกวงเล็บ ห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ เพื่อใส่อาวุธก่อน หลังจากที่เราใส่อาวุธเสร็จแล้วเนี่ย ให้ลงค่า Sprint นอกวงเล็บนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบห้า เพื่อที่เราจะสามารถอัพ skill level สองร้อยสิบเจ็ด ได้ขั้นสุดยอดนะครับ ส่วนสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ เรามี item เด็กใหม่นะครับ สามารถใส่ได้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆใส่ดาบ Sprint ไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มค่า Sprint มา เจ็ดสิบ หน่วยนะครับ หลังจากที่ใส่อาวุธไปแล้วเนี่ย ก็ให้เพื่อนๆลงค่า status Sprint นอกวงเล็บนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบห้า ครับผม หลังจากที่เราลง Sprint เสร็จแล้วเนี่ย เรามาเริ่มเรียน skill กันได้เลยครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการซื้อ skill มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาเริ่มเรียน skill กันได้เลยครับ skill แรกนะครับ skill level เจ็ดครับ อัพขั้นสุดยอดเลยครับ skill นี้เป็น buff นะครับผม skill ต่อไปเลเวลยี่สิบเจ็ดครับ อัพขั้นสี่ครับ เพื่อนๆอัพตามผมได้เลยนะครับ เพราะว่าเราต้องเรียนข้าม skill นะครับผม skill ไหนที่ไม่ได้ใช้เราจะไม่เรียนมานะครับ skill ต่อไปเลเวลสี่สิบเจ็ดครับ อัพขั้นสองครับ skill ต่อไปเลเวลห้าสิบเจ็ดครับ skill นี้เป็น skill buff นะครับ อัพขั้นสุดยอดครับ skill ต่อไปเลเวลหกสิบเจ็ดครับ อัพขั้นสองครับ skill ต่อไปเลเวลแปดสิบเจ็ดครับ อัพขั้นสองครับ skill ต่อไปเลเวลเก้าสิบเจ็ดครับ skill นี้เป็น skill buff นะครับ อัพขั้นสุดยอดครับ skill ต่อไปเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดครับ อัพขั้นสุดยอดครับ skill นี้เอาไว้ฟาร์มก็ได้นะครับ เอาไว้ตีคนก็ได้ครับ skill ต่อไปเลเวลหนึ่งร้อยสิบเจ็ดครับ อัพขั้นสุดยอดครับ skill นี้ก็เป็น skill หลักเหมือนกันนะครับ เอาไว้ฟาร์มหรือเอาไว้ตีคนนะครับ skill ต่อไปเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดครับ อัพขั้นสามครับ skill ต่อไปเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดครับ อัพขั้นสามครับ สกิลต่อไปเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดครับ อัพขั้นสามครับ สกิลต่อไปเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดครับ อัพขั้นสามครับ สกิลต่อไปเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับ อัพขั้นสุดยอดครับ สกิลนี้ก็เอาไว้ฟาร์มหรือว่าเอาไว้ตีคนเหมือนกันนะครับ เป็นสกิลหลักครับ สกิลต่อไป สกิลเลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดครับ สกิลนี้เอาไว้ตีมอนนะครับ เอาไว้ฟาร์ม เพราะว่าเป็นสกิลที่มีระยะกว้างนะครับ ตีรอบตัวเลย สกิลต่อไปเลเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบครับ อัพขั้นสุดยอดครับ สกิลนี้จะเป็นสกิลตัดนะครับ เอาไว้ลงกิจกรรมหรือเอาไว้ฟาร์มก็ได้ครับ สกิลต่อไปเลเวลสองร้อยเจ็ดนะครับ อัพขั้นสุดยอดครับ สกิลนี้ก็จะเป็นสกิลตัดเหมือนกันครับ เอาไว้ฟาร์มหรือเอาไว้ตีคนก็ได้ครับ สกิลต่อไปเลเวลสองร้อยสิบเจ็ดครับ อัพขั้นสุดยอดครับ สกิลนี้ก็เป็นสกิลหลักเหมือนกันนะครับผม สาเหตุที่ผมไม่เอาสกิลเลเวลสองร้อยสิบมาเนี่ย เนื่องจากว่าช้านะครับ แต่แรง แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากได้เนี่ย แล้วแต้มสกิลเราเหลือเนี่ย ก็สามารถเรียนได้เหมือนกันนะครับ เท่านี้เราก็เรียนสกิลของสาย sprint ครบแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาเริ่มเรียนสกิลสาย Dex กันนะครับ ให้เพื่อนๆลง status Dex นอกวงเล็บนะครับ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด ครับผม หลังจากที่เราลง status Dex เสร็จแล้วเนี่ย เรามาเริ่มเรียนสกิลกันได้เลยครับ เอ่อสาย Dex เนี่ยเราจะเอาสกิลตัดนะครับผม เป็น เป็นสอง สองสกิลตัดนะครับ ก็จะเป็นสกิลเลเวลสองร้อยสิบเจ็ด กับสกิลเลเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ เอามาแค่สองสกิลนะครับ สกิลที่เหลือเราจะเรียนข้ามนะครับผม สกิลแรกนะครับ สกิลเลเวลเจ็ดครับ อัพขั้นสี่ครับ สกิลต่อไป สกิลเลเวลสี่สิบเจ็ดครับ เป็นสกิลตั้งรับนะครับ อัพขั้นสุดยอดเลยครับ สกิลต่อไป สกิลเลเวลเก้าสิบเจ็ดครับ อัพขั้นสองครับ สกิลต่อไปเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดครับ อัพขั้นสามครับ สกิลต่อไปเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดครับ อัพขั้นสามครับ สกิลต่อไปเลเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบครับ อัพขั้นสุดยอดครับ เป็นสกิลตัดนะครับ สกิลต่อไปสกิลเลเวลสองร้อยสิบเจ็ดครับ อัพขั้นสุดยอดเหมือนกันครับ เป็นสกิลตัดนะครับ สองสกิลนี้อ่าอาจจะไม่มี damage กับคนสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตัดดีมากครับ คือตัดขาดเลย แล้วก็สามารถเอาไปฟาร์มมอนได้ครับเพราะตีมอนแรงอยู่เหมือนกันครับ เท่านี้เราก็เรียน skill ตัดของสาย Dex มาครบแล้วนะครับสอง skill แล้วก็ skill ตั้งรับหนึ่ง skill นะครับ ต่อไปเป็นสาย Pow นะครับ เราจะเอา skill buff มานะครับ skill แรกของสาย Pow นะครับ skill level เจ็ดครับ อัพขั้นสามครับ skill ต่อไป skill level สี่สิบเจ็ดนะครับ skill นี้อัพขั้นสุดยอดเลยครับ สาเหตุที่ผมอัพ skill นี้ขั้นสุดยอดเพราะว่า skill buff อะคือเราต้องเรียนเอ่อต้องอัพ skill ข้างบนอะขั้นสุดยอดก่อนนะครับ ถึงจะสามารถไปต่อได้เห็นไหมครับ ตอนนี้ผม skill อยู่ขั้นเจ็ดนะครับ มันให้ skill ข้างบนอะอัพขั้นแปดเราถึงจะสามารถอัพเป็นขั้นแปดได้ครับ นี่เห็นไหมครับ โอเค ทีนี้เราก็ได้ buff ของสาย Pow แล้วครับ buff นี้จะเพิ่ม Attack ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำคัญมาก อย่าลืมเรียนกันมาด้วยนะครับ ต่อไปเป็นช่องอื่นๆนะครับ ให้เรียนรูปแบบตั้งรับมาทุก skill เลยนะครับ แล้วก็ skill buff ทุก skill เลยครับผม อัพขั้นสุดยอดทั้งหมดเลย ช่องอื่นๆจะมี skill ตัดเหมือนกันนะครับ เป็นเอ่อ ซี พี นะครับ เพลงดาบมังกรข้างนะครับ skill นี้เอามาด้วยนะครับผม ตัดดีมากครับพวก skill ที่เป็นเอ่อโจมตีในช่องอื่นๆไม่ต้องเอามานะครับ เปลืองแต้ม skill ครับ เอาแต่รูปแบบตั้งรับกับ buff มาก็พอครับ ผมลืมบอกเพื่อนๆไปนะครับ skill เงาปีศาจเนี่ย เอ่อชื่อคัมภีร์อ่ะจะเป็นชื่อ skill จับวางนะครับ เขาไม่ได้เขียนว่าเป็นเงาปีศาจนะครับ เพื่อนๆดูให้ดีนะครับ ตรงคัมภีร์ที่เราซื้อมาจะเขียนว่าจับวางนะครับผมโอเค เท่านี้เราก็ได้เรียน skill ครบหมดแล้วนะครับผม สาย Dex Sprint แล้วก็อื่นๆนะครับผม ต่อไปเราไปเรียน skill กันได้เลยครับ ก็หลังจากที่เราเรียน skill กันเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาเรียง skill กันนะครับผม เอฟ หนึ่ง นะครับ จะเอาไว้ลงกิจกรรมนะครับ ผมจะเอา skill ตัดของ Dex นะครับ เปิดก่อนเลย skill level สองร้อยสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ skill ซี พี ในช่องอื่นๆนะครับ เพลงดาบมังกรคลั่งนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น skill damage ของสาย Sprint นะครับ ต่อไปก็จะเอาตัดของสาย Sprint ขึ้นมานะครับ จะเรียงแบบตัดแล้วก็ damage ตัดแล้วก็ damage นะครับ ตัด sprint skill ที่สี่ต่อไป skill ที่ห้าเป็นตัด dex นะครับ ดัดดาบเงา แล้วก็จะเป็น damage ของสาย sprint นะครับ skill level สองร้อยสิบเจ็ด ก็อัญเชิญโคตรดาบ แล้วก็ดาบแสงจันทร์ ดาบแสงจันทร์จะเป็น skill ตัดนะครับ แต่ว่าจะติดยากนิดนึงครับ ต้องเปิด skill ก่อน ต้องเกิดเปิดสกิล skill ก่อนที่เขาจะตีมานะครับ มันถึงจะตัด ส่วน skill ที่หนึ่งตัด dex เนี่ย นี่คือตัดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ skill ที่สองตัด ซี พี skill ที่สาม damage skill ที่สี่ตัด sprint skill ที่ห้าตัด dex skill ที่หก damage ของสาย sprint นะครับ skill ที่เจ็ดก็ damage ของสาย sprint ส่วน skill ที่แปดก็เป็น skill ตัดครับผม เอาไว้ลงกิจกรรมนะครับ skill ถ้าเพื่อนๆเล่นคนเดียวก็เรียงตามผมก็ได้นะครับ ก็คือตัดสอง skill แล้วก็ damage หนึ่ง skill ตัดสอง skill แล้วก็ damage หนึ่งหนึ่ง skill ส่วนถ้าเพื่อนๆอยู่ในกิลที่เขาเอ่อให้เรียง skill ก็คือขึ้น damage ก่อนนับตามเพื่อนสายอาชีพอื่นอะไรเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับกิลนั้นๆไปนะครับ ส่วนต่อไป เอฟ สอง นะครับ จะเป็น buff ครับ buff จะเอา buff ของสายพาวขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็ buff ของสาย sprint ต่อไปจะเป็น buff ช่องอื่นๆนะครับ skill เงาแสงจะเป็น skill buff ตีไวนะครับ เนี่ยดาบก็มีเจ็ด buff นะครับผม ไม่ต่างจากหมัดเลยนะครับ buff เยอะกว่าพระอีกนะครับ นี่ที่ผม buff ไปคือผม buff buff เงาแสงก่อนนะครับ ก็คือจะใช้ skill เร็วขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่ดาบจะเน้นไปสายป่วนมากกว่านะครับ ป่วนคู่ต่อสู้ แล้วก็เสริม damage ให้เพื่อน โอเค ต่อไป เอฟ สาม นะครับ เอฟ สาม จะเอาไว้ฟาร์มนะครับ เราจะเน้น skill ที่มี damage ขึ้นมานะครับ เอาดาบโซนิกโลกันขึ้นก่อนเลย skill นี้ damage ก็คือรอบตัวเลยนะครับ จะรวบมอนมอนให้เราก่อน แล้วเราก็เรียง skill damage เข้าไป อันนี้เรียงตามที่เพื่อนๆถนัดได้เลยนะครับ ผมจะเน้นสาย damage เข้าไปก่อน ส่วนใหญ่จะเป็น skill หมู่นะครับ ที่ผมเอามา skill ที่แบบตีแบบ ตีเดี่ยวหรือว่าตีแค่เอ่อระยะข้างหน้าเงี้ยผมจะไม่เอามา ผมจะเอา skill หมู่มานะครับ เวลาตีมอนจะได้ไวนะครับ เกิดการกระตุกนิดหน่อยนะครับผมขออภัยด้วยนะครับ โอเค เท่านี้ก็ เรียง skill ดาบ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อย ผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผม วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ